แนะนำวิธีการสร้าง System Restore Point เพื่อใช้ในการรีเครื่องกลับจุดก่อนที่เครื่องคุณจะมีปัญหาครับผม วิธีการสร้างนะครับ ให้ไปที่ช่อง Search ครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นให้คุณพิมพ์คำว่า create a restore point นะครับผม จากนั้นให้คุณเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเข้าสู่หน้าของ System Protection เป็นที่เรียบร้อย ให้เพื่อนๆสังเกตที่ ไดรฟ์ที่มีคำว่า System ตามหลังซึ่งส่วนมากเป็นไดรฟ์ C อยู่แล้ว ให้คลิกเลือกเป็นสีฟ้าไว้ครับผม จากนั้นให้กด Config ที่หัวข้อถัดมา เมื่อกด Config แล้วหัวข้อบนนะครับผมให้เลือกเป็น Turn on นะครับสำหรับใครที่อยู่คำว่า Disable ให้เลือกมาเป็น Turn on ลงมาด้านล่างนะครับผมให้เลื่อน Volume อย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเยอะกว่านั้นก็ได้ เป็นข้อดี แต่ก็กินเนื้อที่พื้นที่ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว แนะนำให้กดโอเค จากนั้นให้คุณกดที่ Create ในหัวข้อถัดไปได้เลยครับ เมื่อปรากฏหน้านี้ขึ้นมาให้คุณใส่ชื่ออะไรก็ได้ที่คุณเข้าใจว่าเป็นการรีเครื่องกลับมาจุดในเวลาที่คุณสร้างไว้ แต่ผมจะแนะนำให้คุณใส่เป็นวันที่ครับผม จากนั้นกด Create ครับ รอจนกว่าจะขึ้นหน้า Success นะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันว่าการสร้าง System Restore เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ รอสักครู่ เมื่อปรากฏหน้าตาแบบนี้หมายความว่าเครื่องของคุณได้สร้างจุด Restore หรือจุดรีกลับเมื่อเครื่องคุณมีปัญหาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สามารถกดปิดและกดออกได้เลยครับผม การสร้าง System Restore ก็เสร็จสิ้นไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ต่อไปเข้าสู่เนื้อหาหลักกันได้เลยครับ สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Sensei เช่นเดิมนะครับผม และใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะแนะนำการติดตั้งโปรแกรมใน Microsoft Store แต่จะเป็นในกรณีที่เราใช้ใน Microsoft Store ไม่ได้นะครับผมอาจจะเป็น Error ประมาณนี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ หรือ Error แบบอื่นก็แล้วแต่ แต่ขอให้มี Microsoft Store อยู่ในเครื่องนะครับผมลอง search ดูที่ช่อง search ได้นะครับว่ามี Microsoft Store อยู่ในเครื่องหรือไม่นะครับผมว่าถ้าไม่มีคลิปผมไม่ช่วยอะไรนะ แต่ถ้ามีลองทำตามดูได้ครับอ๋อโอเคเราก็ลงไปที่ใต้คลิปวิดีโอก่อนเลยนะครับผมเมื่อลงมาที่ใต้คลิปของผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะแนะนำอยู่อ่าแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง System Restore ที่ผมวางไว้หน้าวิดีโอก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักเนี่ยตามตามด้วยก็ดีนะครับ มันจะสามารถช่วยคุณเวลาเครื่องมีปัญหาเนาะเราก็รีจุด point กลับไปคืนได้นะครับ เป็นการป้องกันไปอีกหนึ่งระดับนะครับ และแอนตี้ไวรัสคุณจะต้องลบด้วยตอนที่ดาวน์โหลดไฟล์ เพราะว่าเขาจะมองไปว่าเป็นไวรัสครับผมแจ้งไว้ก่อนนะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วมีความลับเยอะหรือไฟล์คุณมีมูลค่าเป็นแสนนะครับ อย่าลองเชื่อผม อย่าลองไปทำอย่างอื่นดีกว่าอ่ะโอเคสำหรับใครที่อยากลองนะครับผมหรืออยากใช้งานซึ่งผมใช้งานไปแล้วใช้ได้ปกตินะ ไปดูกันเลยอันดับแรกครับผมลิงก์หน้าเว็บผู้พัฒนาก่อนเลยนี่ครับผมคลิกขวาเลือก Copy ครับ จากนั้นไปที่เบราว์เซอร์ของเพื่อนๆนะครับผมสะดวกอันไหนเข้าอันนั้นครับผมสะดวกที่เป็นสะดวกสะดวกไม่สะดวกสะดวกที่เป็น Google Chrome ครับคลิกขวา แล้วก็วางแล้วไปที่ได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของเขานะครับผมอันนี้เป็นพี่อะไรก็ตามชื่อนี้เขาเลยเนาะโอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เลื่อนลงมานิดหนึ่งครับผมมันจะเจอคำนี้อยู่ครับผมให้คลิกที่อันนี้เลย มาเข้ามาสู่นี่ก็คือลิงก์โค้ดเขานะครับผมที่เขาทำไว้บน GitHub นะครับผม จากนั้นเมื่ออยากอ่านก็อ่านได้นะครับ แล้วก็เขามีแนะนำวิธีการติดตั้งอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะแนะนำเป็นสไตล์ของผมนะ โอเค สังเกตที่ขวามือนะครับผมจะมีคำนี้อยู่นี่นี่ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ ที่มีคำว่า last นั่นแหละ จากนั้นนะครับเข้าสู่หน้านี้เนาะ ลงมานิดนึงจะเจอนี่ตัวนี้เป็น dot exe กดเลยครับ จากนั้นก็จะดาวน์โหลดในเครื่องของเพื่อนนะครับในเครื่องของเพื่อนๆนะครับผม ใครมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดก็จะขึ้นที่โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็พูดง่ายๆนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดครับผม ที่ดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับผม This พี ซี จากนั้นนะครับดาวน์โหลดครับ ถ้าไม่มีฝั่งซ้ายมือก็มีนะ ตรงนี้ปกติถ้าเราใช้ default window นะ มันมีแน่นอน โอเค มาเข้ามาจะเจอแบบนี้นะครับ ตรงนี้ต้องลงก่อนก็คือแตกไฟล์ อยู่ที่ไหนมันแตกที่นั่นนะครับ ก็คือเดี๋ยวมันคลิกปุ๊บ อ่ะ มันจะลงที่นั่นครับผม คือมันอยู่ที่ไหนมันลงที่นั่นนะครับ ง่ายๆเลย default ที่เดิม แต่ว่าแอนตี้ไวรัสต้องปิดนะครับ ถ้าคุณเปิดอยู่ผมบอกเลย มันโดนลบตั้งแต่โหลดมาละ โอเค เมื่อได้แอปแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็เข้าไปเลยครับในโฟลเดอร์ของเพื่อนๆนะครับผม จากนั้นนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับผม เมื่อดับเบิลคลิกปุ๊บก็จะเจอตัวโปรแกรมเด้งขึ้นมา หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งค่าเบื้องต้นก่อนนะครับผม คือในตัวโปรแกรมเขาจะโหลดและ install ให้ได้ด้วย แต่ว่าที่ผมลองเอามาติดบั๊ก เพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่โหลดอย่างเดียวนะครับผม ให้ไปที่ Option ครับ จากนั้นเลือกที่ Advanced ครับ และเลือกเช็คถูกที่คำว่า Download Mode ครับ โอเค แล้วลองดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเช็คถูกแล้วหรือยัง โอเค ตอนนี้เช็คถูกแล้ว เราจบแล้วนะ จากนั้นนะครับผมให้คลิก Choice App ตรงนี้ก็จะเปิดเป็นเหมือนจำลองเบราว์เซอร์ขึ้นมา แต่เขาบอกเลยว่าโคตรช้าครับผม เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำนะครับผมให้เพื่อนๆลงไปใต้คลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์หน้าเว็บ Microsoft Store อยู่นะครับผมให้ก๊อปมาเลยครับ คลิกขวาเลือก Copy ครับผม จากนั้นนะครับก็ไปที่เบราว์เซอร์ของเราที่เป็นเบราว์เซอร์หลักเลยนะครับผมอ่าแทนลิงก์เดิมนะครับแล้วบอกให้หมดคลิกขวาแล้วก็วางแอนไปเลยครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของเว็บไซต์ App Store นะครับผมปกติถ้าเกิดเรากดรับแอปในหน้าเว็บนี้ก็จะเด้งเข้าสู่ Microsoft Store นะครับผมแล้วก็กดติดตั้งอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรากดไปตอนเนี้ยของเรา Error ก็ต้นคลิปก็บอกอยู่แล้วว่า App Store ของเรา Error นะครับผมก็ลองหาแอปที่เราจะใช้ก่อนนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะแนะนำมันไม่แนะนำหรอกผมจงใจเลย พี ซี Manager ครับ ซึ่งผมมีแล้วนะ แต่ว่าผมอยากได้ตัวที่มันใหม่ขึ้นนะครับผมก็ search ไปก่อน ผมเหมือนผมจะ search ผิดด้วย อ๋อ Microsoft พี ซี Manager ครับผม ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามา อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ที่จริงเพื่อนๆจะเอาตัวไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่ให้เข้ามาให้ได้ประมาณนี้นะครับ ให้อยู่หน้านี้ และก๊อปลิงก์ด้านบนนี้ครับผม ยู อาร์ แอล นะครับ คลิกขวาเลือก Copy นะครับผม คัดลอกนะครับ Ctrl C ก็ได้แล้วแต่สะดวก เมื่อก๊อปเสร็จสิ้นนะครับผมให้เพื่อนๆมาช่อง ยู อาร์ แอล ด้านบนตรงนี้ครับ คลุมของเดิมทั้งหมดนะครับ เอาคลุมเลย คลุมทั้งหมดนะครับ กดลบ จากนั้นคลิกขวาแล้ววางครับ หรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ จากนั้นกด Select ครับ แอปก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับผม รอจนกว่าจะเต็มหลอดนะครับ เราก็จะได้ตัวแอปมานะครับ แต่ตัวแอปเนี่ยจะเป็นลงท้ายด้วย .msix bundle นะครับผม ก็จะลงวนกลับไปลงที่ Microsoft Store อยู่ดีนะครับผม แต่แค่ว่าเราเลือกแอปจากตัว Microsoft Store ไม่ได้เพราะมัน Error อยู่เนาะ แบบนี้ที่ผมกดให้ดู ตอนนี้มัน Error อยู่ แต่ว่าตัวแอปมันมี พูดยิ่งพูดยิ่งงง โอเคไม่เป็นไรช่างมัน เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็พับหน้าจอไป เราไปที่ตัวเก็บของโปรแกรมเหมือนเดิมก็คือที่ดาวน์โหลดของเราเนาะ ถ้าพี่เพื่อนยังไม่ปิดไปนะ แต่ถ้าเพื่อนปิดไปแล้วก็คือเข้าโฟลเดอร์ที่เราแยกไฟล์มาตอนต้นนั่นแหละครับผม จากนั้นเข้าที่ internal ครับ และเลือกที่ดาวน์โหลดครับ ก็จะเจอตัวแอปนี้อยู่นะครับผม เพื่อนๆสามารถก๊อปไปใช้ที่ Windows อื่นก็ได้นะครับ คือลองใน Windows นี้เสร็จแล้วก็ก๊อปไฟล์ Xbundle เนี่ยไปลงในเครื่องหลักเราก็ได้นะ มีค่าเท่ากัน โอเค แต่วิธีการลงตรงนี้ง่ายมากครับ แค่ดับเบิลคลิกครับผม เขาก็จะไปเปิด App Store ของเราพร้อมการติดตั้งเลยแบบง่ายๆอย่างนี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่มีแอปก็จะเป็น Install แต่ถ้าเพื่อนๆมีแอปแล้วก็จะเป็นอัปเดตแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า ไม่น่าจะลงได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไปก๊อปเวอร์ชันต่ำกว่ามาลงในเวอร์ชันที่สูงกว่ามันจะเป็นยังไงไม่เคยลองเหมือนกัน ต้องต้องขออภัยด้วย โอเค ก็กดอัปเดตครับของผมก็กดอัปเดตได้ตามปกติเลยครับ เพราะตัวไฟล์มันมาอยู่กับเครื่องเราแล้ว ก็คือแทนที่เรายังใช้ตัวลงเป็น Microsoft App Store อยู่นะครับผม Store App เนาะ แต่ว่าตัวไฟล์เราแค่โหลดแยกออกมานะครับ แต่ก็ยังใช้โปรแกรมเดิมในการลงอยู่ โอเค ผมลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่า พี ซี Manager ของผมเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันที่สูงขึ้นแล้วนะครับผม ก็ได้ตามอัปเดตเลยนะครับว่าตาม Microsoft Store เนี่ยมีเวอร์ชันไหนให้เพื่อนๆใช้นะครับผม ส่วนเพื่อนๆจะลงเป็นตัวอื่นนะ อันนี้ผมแค่แนะนำว่าผมจะใช้ตัวนี้พอดีนะ ส่วนตัวอื่นก็ถ้าในกรณีอยากจะลงผ่าน Microsoft Store นะครับผม ก็ลงแบบผมก็ได้ ดาวน์โหลดมา หรือเก็บไฟล์ไว้นะครับ แล้วก็ไปได้ไปคลิกลงในเครื่องอื่นที่มี Microsoft Store อยู่แล้วนั่นไง อย่าลืมอินเทอร์เน็ตนะ ต้องมีต่ออินเทอร์เน็ตด้วย โอเคครับผม mission ในวันนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดผมค้นพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมันง่ายขึ้น ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ใน channel นี้เช่นเดิม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ